สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมนายอนุกุลดวงศรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านหนองนาคำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1วันนี้ผมจะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจครับ สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้นะครับ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องทวีปเอเชีย พบว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผู้สอนได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้นั้น นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาที่สอนยาก เนื่องจากขาดสื่อการเรียนรู้ที่จะนำเสนอให้เห็นเป็นรูปธรรม นักเรียนขาดความรู้พื้นฐานในการเรียน ครูขาดเทคนิคในการสอน ทำให้นักเรียนไม่มีความกระตือรือร้น และไม่ใส่ใจที่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม จึงทำให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เรื่องทวีปเอเชีย ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด คือต่ำกว่า80%ครับสำหรับแรงบันดาลใจนะครับ ผมได้ทำการศึกษาหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ หลักการ จุดหมาย สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มาตรฐานการเรียนรู้ การจัดเวลาเรียน โครงสร้างเวลาเรียน การจัดการเรียนรู้ การวัดผล การเรียนรู้ และศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ตัวชี้วัด สาระการเรียนรู้แกนกลาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สาระภูมิศาสตร์ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องทวีปเอเชีย โดยใช้รูปแบบการสอน STAD ดังนี้นะครับ ขั้นที่1นะครับ ขั้นนำเสนอเนื้อหา โดยการทบทวนพื้นฐานความรู้เดิม จากนั้นนะครับครูสอนเนื้อหาใหม่ให้กับนักเรียนกลุ่มใหญ่ทั้งชั้นครับ ขั้นที่2ครับ ขั้นปฏิบัติกิจกรรมกลุ่ม โดยนักเรียนในกลุ่ม 5-6 คน ร่วมกันศึกษากลุ่มย่อย นักเรียนเก่งจะอธิบายนักเรียนอ่อนฟังนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำกิจกรรมครับ ขั้นที่3ครับ ขั้นทดสอบย่อย นักเรียนแต่ละคนนะครับ จะทำแบบทดสอบด้วยตนเอง ไม่มีการช่วยเหลือกันนะครับ ขั้นที่4ครับ คิดคะแนนความก้าวหน้าแต่ละคน และของกลุ่มย่อย ครูตรวจผลการสอบของนักเรียน โดยคะแนนที่นักเรียนทำได้นะครับ ในการทดสอบจะถือเป็นคะแนนรายบุคคล แล้วนำคะแนนรายบุคคลนั้นนะครับ ไปแปลงเป็นคะแนนกลุ่มครับ และขั้นสุดท้ายครับ ชมเชยยกย่อง บุคคลหรือกลุ่มที่มีคะแนนยอดเยี่ยม นักเรียนคนใดทำคะแนนได้ดีกว่าครั้งก่อน จะได้รับคำชมเชยเป็นรายบุคคลครับ และกลุ่มใดทำคะแนนได้ดีกว่าครั้งก่อน ก็จะได้รับคำชมเชยทั้งกลุ่มครับ และนอกจากนี้นะครับ ผมยังได้สร้างนวัตกรรมขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือเอกสารประกอบการเรียน ชุดเรียนรู้ทวีปเอเชีย กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เพื่อให้ผู้เรียนนะครับ ได้ใช้ในการประกอบการเรียนจำนวน 10 เล่มนะครับ ดังนี้ครับ เล่มที่ 1 เรื่องที่ตั้ง เล่มที่ 2 เรื่องภูมิประเทศ เล่มที่ 3 เรื่องภูมิอากาศ เล่มที่ 4 เรื่องทรัพยากร เล่มที่ 5 เรื่องประชากร เล่มที่ 6 เรื่องเศรษฐกิจ เล่มที่ 7 เรื่องสังคมและวัฒนธรรม เล่มที่ 8 เรื่องการเลื่อนไหลของความคิด เล่มที่ 9 เรื่องปัญหาทรัพยากร และเล่มที่ 10 เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากร ในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ ผมได้ใช้เอกสารประกอบการเรียนเล่มที่ 1 เรื่องที่ตั้งในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ